ก็สอนเรื่องสัจธรรมกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสัจธรรมก็เหมือนธรรมะนั่นแหละเรื่องสัจธรรม ที่ให้อ่ะเพราะเรียนมาคือถ้าใครรู้เรื่องนี้คุณจะมีความสุข คุณจะรู้พลังอำนาจในตัวเองคุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองคุณจะเป็นคนที่ศรัทธาในตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะเป็นคนที่ ยอมกราบหัวใจตัวเองเพราะคุณรู้ว่าคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณรู้ว่าคุณคือ มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องเอาพลังอำนาจออกนอกตัวเองคุณไม่ต้องไปแทบไปขอพรกราบไหว้ใครโดยที่แบบว่าต้องการให้ชีวิตฉันดีขึ้นแต่คุณจะสามารถพูดออกมาจากตัวเองคุณจะรู้ว่าฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองบอกเลยถ้าใครได้เรียนเรื่องพวกนี้นะชีวิตนี้คุณแบบว่า โคตรโชคดีอะพลังอำนาจอยู่ในตัวพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่มีสิทธิ์เลือก พี่พี่เขาเรียกว่าพี่คือผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองทุกอย่างถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้กลับมาที่ความรู้สึกทันที ตัวนี้ข้างในหรือว่าจักรวาลที่อยู่ข้างในตัวพี่พลังวิเศษพลังจักรวาลเขาจะเป็นตัวบอกพี่ด้วยความรู้สึกสมมติพี่เรียนจบแล้วสองชั่วโมง แล้วถ้าข้างในพี่รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีความหวังมีความฝันรู้สึกแบบเห็นอนาคตรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบดีด้ามันรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋ารู้สึกมีชีวิตชีวามีพลังอ่ะ มันอยากทำอ่ะ มันเห็นโอกาสมันอยากทำอ่ะตัดสินใจทำพี่มาไม่ผิดทางแน่นอนแต่ถ้าพี่เรียนจบแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำไม่โอเคไม่ชอบอย่าทำ โอเคไหมคะเอาความรู้สึกตัดสินใจ ของจริงทุกเรื่องในชีวิตของพี่ ไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปปรึกษาใครนั่งนิ่งๆนั่งเงียบๆนั่งสมาธิแล้วข้างในจะบอกออกมาเป็นไอเดียบอกออกมาเป็นความรู้สึกหรือว่าบอกออกมาเป็นสัญชาตญาณ บอกออกมาเป็น sixth sense นั่นแหละของจริง ตัดสินได้ทุกเรื่องในชีวิต ไม่ต้องปรึกษาใครไม่ต้องปรึกษาหมอดูด้วย หมอดูที่แม่นที่สุดก็คืออารมณ์ความรู้สึกของพี่ นะคะวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบัน ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบันถ้าพี่ทำปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอน แต่ถ้าวันนี้เราเจอของไม่ดีในปัจจุบันแสดงว่าอดีตการกระทำของพี่ทำไม่ดีไว้มันก็เจอไม่มีกรรมเวรไม่มีเวรกรรม มีแต่การกระทำล้วนๆในอดีตแต่ถ้าวันนี้มันแก้ไม่ได้เรามาเจอเราก็แค่ขอบคุณเราก็แค่ขอบคุณมันคือประสบการณ์พี่ก็แค่สร้างใหม่ไม่ต้องแข่งขันกับใครใดๆทั้งสิ้นอนาคตสร้างใหม่เองด้วยกำมือของพี่ด้วย ปัจจุบัน สร้างใหม่ด้วยปัจจุบันโอเคไหมคะ อนาคตพี่ดีแน่นอนถ้าใครได้เรียนเรื่องของสัจธรรมพี่จะรู้เลย พี่จะมีความสุขเพราะอะไรคะเรื่องสัจธรรมเนี่ยคนบนโลกใบนี้เป็นพันล้านคนเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่รู้ แล้วเราคนที่เรียนคือคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ที่รู้เรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งออกเป็นคนบนโลกใบนี้จะมีสองกลุ่ม เรื่องสัจธรรมนะ หนึ่ง กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่รู้ ว่าเขาคือใคร มาเกิดมาทำไมมีจุดประสงค์อะไรในการมาเกิดแล้วเขารู้พลังอำนาจในตัวเองเขารู้เรื่อง เขามีพลังวิเศษอยู่ในตัวเองเขารู้ว่าเขามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วทุกคนมีพลังอำนาจในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนคือผู้สร้างชีวิตตัวเองคุณสามารถเสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเองได้คุณไม่ต้องไปกราบไหว้ขอพรใครด้วยซ้ำคุณให้พรตัวเองเลย ปากคุณโคตรศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือคนกลุ่มหนึ่งเขาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะเขาเป็นผู้ตื่นรู้ เหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าจงเป็นผู้รู้ รู้แล้วก็ตื่นแล้วก็เบิกบานสุดท้ายทำไมต้องมีความสุขทำไมต้อง happy เพราะว่าถ้าคนที่มีความสุขคนที่ happy ดีด้าหละละคนที่มีสนุกสนาน joy หรือว่ามีความรักความปิติสุขซาบซึ้งต่างๆเนี่ย มันเป็นคลื่นข้างบนเป็นคลื่นด้านบนที่มันสามารถดึงดูดทุกสรรพสิ่งที่พี่ปรารถนาได้แต่คนที่ไม่รู้ตรงนี้ก็คือคนกลุ่มสองยกตัวอย่างคนที่รู้สัจธรรมเนี่ยคนที่จูนคนที่รู้สัจธรรมคือคนที่รู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะมีความสุขเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะเขาไม่กลัวอะไรเลย เพราะมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย มันคือหนึ่งเดียวกันทั้งหมด แต่คนที่อยู่กลุ่มสองเนี่ยเขาไม่รู้ถูกไหมเขาก็จะเห็นโลกสองด้าน บนโลกมนุษย์ทำไมมันมีสองด้านล่ะทำไมมันมีรวยกับมีจนล่ะทำไมมันมีทุกข์กับมีสุขล่ะทำไมมันมีโศกเศร้าเสียใจกับดีใจทำไมมันมีเล็กกับใหญ่ทำไมมันมีตรงนั้นตรงนี้คนกลุ่มหนึ่งอ่ะมันรู้ว่ามันเป็นภาพมายาไม่ใช่เรื่องจริงแต่คนกลุ่มสองยิ่งไม่รู้เลยว่าตัวเองมีพลังอำนาจจริงๆแล้วว่าทุกคนมีพลังอำนาจในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณสามารถเสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเองด้วยคำพูดของคุณนี่แหละความคิดของคุณนี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยแต่คนกลุ่มสองไม่รู้ก็พอไม่รู้ว่าตัวเองมีพลังอำนาจเหมือนว่ามีของดีแต่ไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นอ่ะก็เลยไปขอพลังอำนาจจากข้างนอกช่วยลูกช้างดีชีวิตให้มันดีกลับไหว้ขอพรตึ๊ดๆๆเห็นไหมคะผลัก พลังอำนาจออกนอกตัวเองทั้งๆที่พลังอำนาจอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นคนกลุ่มหนึ่งอะโคตรโชคดีเลย เขาก็จะมีความสุขคนกลุ่มสองก็จะเจอทุกข์บ้างสุขบ้างเจออันนู้นบ้างอันนี้บ้างทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนั้นมันไม่ดีเลยตึ๊ดๆๆๆแต่จริงๆแล้วมันคือการกระทำของพี่ทั้งหมดในอดีต แต่คนกลุ่มหนึ่งอะคือคนที่ตื่นรู้อะมันจะใช้ชีวิตแบบคนผู้ตื่นรู้มันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะแล้วเขาจะเป็นคนที่มั่นใจและศรัทธาในตัวเอง